รายงานการปฏิบัติงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย ประจำเดือนมิถุนายน 2567 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. การจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนรู้ รูปแบบการพบกลุ่มตามตารางการพบกลุ่ม 2. การประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา กศน. การอ่านออกเขียนได้ ครูผู้สอนประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา กศน. การอ่านออกเขียนได้ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 3. กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมที่ 1 โครงการอาสายุวกาชาดบำเพ็ญประโยชน์ ประจำปี 2567 ดำเนินการวันที่ 10 มิถุนายน 2567 สถานที่ ณ วัดน้ำฮู ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน และครู บุคลากร สกร. ระดับอำเภอปาย เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 60 คน กิจกรรมที่ 2 โครงการแนะแนวให้ความรู้การศึกษา หลักสูตร กศน. 2551 สำหรับนักศึกษากลุ่มเป้าหมายทหารกองประจำการ ดำเนินการ ณ วันที่ 25 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 สถานที่ ณ ค่ายโสณบัณฑิต ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีนักศึกษาทหารกองประจำการ และครูประจำกลุ่ม เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด 80 คน 4. นิเทศงานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะนิเทศภายในสถานศึกษา ดำเนินการนิเทศการจัดกระบวนการเรียนรู้ของครูผู้สอน ผู้รับการนิเทศได้แก่นายศักดิ์สิทธิ์ ชยาภรณ์มงคล ครู กศน. ตำบล รับผิดชอบ สกร. ตำบลเวียงใต้ และผู้รับการนิเทศนางสาวอรจิรา หน่อคำ ครูศูนย์การเรียนชุมชน งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด เปิดบริการให้นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป เข้ามาศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองตามอัธยาศัย ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอปาย กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดได้จัดกิจกรรมบริการเคลื่อนที่ในเดือนมิถุนายน จัดกิจกรรมเคลื่อนที่กับหน่วยงานภาคีเครือข่าย 1. กิจกรรมจัดนิทรรศการหนังสือเนื่องในโครงการวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติในรัชกาลที่ 10 วันที่ 4 มิถุนายน 2567 จัดนิทรรศการหนังสือเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด วันที่ 26 มิถุนายน กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือบ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดได้หมุนเวียนหนังสือให้บ้านหนังสือชุมชน ณ บ้านห้วยหมี ตำบลเมืองแปง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานนิเทศ สสช. พื้นที่สูง ในวันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย นำโดยนายสุรินทร์ คงเสถียรภาพ และคณะครูนิเทศ ได้เดินทางไปทำการนิเทศยัง สสช. พื้นที่สูงทั้งหมด 10 แห่ง งานภาคีเครือข่าย คณะครู บุคลากร และนักศึกษา สกร. ระดับอำเภอปาย ได้เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่อำเภอปาย จัดโดยเทศบาลตำบลปาย ในวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังรายงานการปฏิบัติงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ขอบคุณค่ะ